ไอจีแตกญาญ่าลงภาพคู่พระเอกสุดหล่อมีวิวสุดโรแมนติกเป็นแบล็คกราวน์ เป็นภาพที่โรแมนติกถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกได้ดีมากเลยล่ะค่ะ กับภาพที่นางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาได้โพสต์คู่กับหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อ ในวันปิดกล้องละครเรื่องคือเธอ Bad Romeo ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็แห่ชมกันใหญ่ บอกว่าเห็นแล้วแทบจะอดใจรอคือเธอไม่ไหวแล้วจริงๆ โดยญาญ่าได้โพสต์ภาพนี้รวมทั้งภาพบรรยากาศการถ่ายทำอื่นๆ และแคปชั่นว่า ปิดกล้องแล้ว Their love story really is something more three and the memoriessss man and man This team this cast this journey nothing but love ต้องคิดถึงทุกคนแย่แน่เลย รักละครเรื่องนี้คือเธอเร็วๆนี้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะ ยังไงอดใจรออีกนิดนึงนะคะ น่าจะไม่นานเกินรอได้ชมแน่นอนค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ